ก็โอเคครับพวกผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปใส่ดินไปถมที่นะครับหนึ่งรถนะครับ ก็นี่มากับ นี่หมูเพชรเสียเต้นะครับ กับ36สุดหล่อ นี่ครับ เป็นรถ เสียเต้นะครับ ก็ที่แจกนะครับ ก็นี้มาเล่นรถแจกครับ ก็ภาพอาจจะแตกหน่อยนะครับ พอดีปรับไม่เป็นใคร รู้สอนได้นะครับ เพิ่งมาเล่นนะครับ ก็ นี่อยู่นี่ครับบริษัท นี่ครับบริษัทใหม่นะครับ อันนั้นตรงข้ามไปก็เป็นบ่อดิน นี่อยู่ แมปใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับโล่งๆก็ไปครับอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ก็ไปครับ ขึ้นรถสตาร์ทรถ นี่ เสียงอย่างโหด ก็ไปกันนะครับ ปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งครับ เอาสัก30ใกล้ไปไหมท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวเราปรับเป็น สัก35ก็ไปกันเลยครับ โอ้ชน มือใหม่หัดขับ โอ้ ชน ก็ไปครับนี่ ชนอีกแล้ว ชนกับรถ โอ้ สมบุกสมบัติ ก็ไปนะครับ บ่อดินอยู่ ใกล้ๆบ้าน ก็ไปครับ วันนี้เอาแม่เดี่ยวมา วิ่งได้30ก็ไปเลยครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับสมิโตโม ก็อาจจะกระตุก นิดๆหน่อยๆครับ ก็ ตัดภาพไปตอน นี้ไปนะตัดภาพไปตอนเต็มกันเลยนะครับตอนตักดินใส่รถเสร็จแล้ว ก็เต็มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เทกันเลยครับว่า จะยากหรือจะง่ายครับ นี่แบบชิวๆครับ ก็ไปกันเลยครับ อาจจะภาพกระตุกเป็นภาพ ขยับภาพบ่อยนะ พอดี ก็อย่างที่บอกครับเพิ่ง เล่นนะครับ ก็ถึงที่เทนะครับ อยู่ใกล้ๆบ่อดินเลยนะครับ ก็ถอย โน่นครับ โอ้ ไปพ้นไหมเนี่ย โอ้เข้าป่าไปเลยตามต้นไม้ ก็ นี่ครับ ดำครับ ที่ดำก็โล่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว ก็ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องบ้านนาเกมมิ่งกันด้วยนะครับ นี่มีของมาแจกแน่นอนครับ ถ้าครบซับหรืออะไรประมาณนี้ครับ ก็กราบสวัสดีครับ วาจาไหนไม่ดีก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับ ก็ไปครับ บ๊ายบาย